ใส่ชุดสวยโชว์วงแขนอย่างมั่นใจเพราะส้มมีไอเทมเด็ดติดบ้านตัวนี้เลย
แผ่นแว็ก
ขนรักแร้
The Original
ทำง่ายสุดๆ มีอุปกรณ์มาครบเลย หนึ่งกล่องมี สองซอง step แรกอุ่นแผ่นแว็กโดยการถูไปถูมา สามสิบ วินาทีเมื่อแว็กเริ่มอุ่นก็สามารถดึงแว็กออกแยกแผ่นออกจากกันอย่างช้าๆ
เมื่อ
แปะแผ่นแว็กบนผิวที่ต้องการกำจัดขนและลูบให้ทั่วแนบสนิทไปกับผิวเลยนะ เสร็จแล้วก็ดึงแผ่นแว็กย้อนทิศทางแนวเส้นขน ถ้ายังมีเส้นขนหลงเหลืออยู่ก็สามารถแปะซ้ำได้จนกว่าจะหมดความเหนียวค่ะทุกคน แล้วก็ใช้แผ่นเช็ดทำความสะอาดหลังแว็กเพื่อปลอบประโลมผิว นี่คือหลังจากแว็กค่ะทุกคน ขนเกลี้ยงมาก บอกเลยตอนแว็กไม่เจ็บสบายผิวมาก รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะ นี่แหละไอเทมที่ทำให้ส้มกล้าใส่ชุดสวยโชว์วงแขนพิกัดหาซื้อได้ง่ายมากๆที่วัตสันหนึ่งกล่องเขามีสองซองรีบไปตามกันเลยนะ
รีบไป
The original.
แอชชาสาวสุด
นี่พวกเธอทำอะไรกันอะ
เพราะความมัน ทิ้งร่องรอยเยิ้ม ต้องนิเวียมัดโฟม จัดการความมัน หน้าดูใสไม่มันนาน พิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ถึง สิบสี่ มีนาคมนี้
Nivea Men. It starts with you.
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากลั่นแกล้ง ใช้ใจที่แกร่งดังหินผา ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วยกัน
หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ปุ๋ยยาร่าเคียงข้างเกษตรกรนักสู้